เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอน้ำหมูแล้ว
เอ็นดู
อืม อืม อืม
อ่อนๆ
สวยๆ อืม อืม กำลังออกแบบนี้
โอ้ยอ้วนขนาดดอก สวยมาก
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าวันที่1 เมษายนนี่เข้าฤดู
ร้อน
ร้อน <laughs> เดือนของสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยเนาะเดือนนี้เนาะที่1 เมษา
แต่ ปีนี้มันแปรปรวนเนาะ
แปรปรวน
หนาวบ่มือนี่
หนาววันบ่เคนหนาวแต่เช้า
เมื่อคืนนี่ก็หนาวพี่น้องห่มผ้านอน
เหนือ บ้านคน <laughs> ฝนตก
แม่นทางอื่นฝนตก
โอเคหนาว
ขั บรถมาต้องกอดกันเลยพุ่นแหละ
สั่นนะ
ยังหนาวอยู่เลยนี่
หนาวยังถูมือถูแข้งถูแขนอยู่
ฝนตก แผ่นดินไหว ฤดูร้อนบ่ร้อนเป็นหนาว
หนาว หนาว
เอา มัวตัวและคู่มือนี่บ้านเฮากะอะก่อนที่มือนี่พาหยังมาหยัง
พาพี่น้องมาเบิ่งดอกกระเจียว
ก่อนที่เฮาสิไปเก็บดอกกระเจียวก็ขอไลค์ขอแชร์จากพี่น้องก่อนเด้อจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
แล้วก็ขอคือเก่า ไว้อะไรกับผู้ยอดผู้สูญเสียเนาะในแผ่นดินไหวแล้วก็ให้กำลังใจหน่วยกู้ภัย
เมน ใช่ใช่ ภัยธรรมชาติ นี่
เบิ่งข่าวแล้วก็หดหูเนาะแต่หนึ่งในนั้นคือข่าวพ่อใหญ่สมนิดนี่แม่โอ้ยสติ๊กไห้นำมือแรกค่ะท้อง4
<laughs>
เดือนมาสั้นโอ้ยหดหูขนาดเลย
เชื่อเขา
บัดแล้วเพราะว่าตัวเพราะว่าโอ้ยเนาะพี่น้องอย่า
อย่าไปหาเอ็ดเนี่ยท่านแม่เสียความรู้สึกเนาะ
เนาะ เสียความรู้สึกบอกว่าบอกเคนพี่น้องคนไทยเฮาหันใจดีอยากแต่โอน
กับอันนั้นแหละกับ หน่วยงานที่เพิ่นทำอยู่ในจุดนั้นน่ะเพิ่นก็เร่งหาเพิ่นก็หน่วยงานครับความวุ่นวาย
วุ่นวายเนาะ มันต้องมียอดรายชื่ออีหลีบ่แม่นว่า
แม่น
อุกโลกตัวมั่วตัวไปแบบนี้
เป็นคนดีแหม
เนาะเป็นคนดีมันยากเพิ่นว่า
<laughs> เป็นคนดี
เป็นภัยสังคมมันง่ายคือข่าวนักข่าวเพิ่นว่าหั่นล่ะ
นี่
มาพี่น้องมาเก็บดอกกระเจียวเช้านี้ นี่ดอกแรกดอกแรก มือหาเฮามาเฮาก็ได้9
ดอกแรกหมัน
ดอก
<laughs> มีเจอจากดอกดอก ออกใหม่ได้นี่
นี
นี่เด็ดอกแบบนี้แซ่บ
่ ดอกแรกแหกหมาน
แซ่บหมันนั่นข้างหลัง
แรงมันเลยยังบ่ออกหลายๆเนาะ นี่ย่างมาสักพักเลยได้ผู้รถจอดอยู่เพิ่งมาเจอนี่
นี่เด็ดดอกที่สอง
เจอ2 ดอกแล้ว
ดอกก็
มีความหวังเอามามือหันดอกส่วนมากอยาก บกแก่ดอกแต่ว่าดอกพอดีกิน
ใช่
แต่ใจอยากได้ดอกแบบนี้น้อยๆกำลังออกอ่อนๆนี่แห้งแซ่บ
ดอกแบบนี้
ไปเลาะหาโตะ นี่ดอกนี้สวยมาก
สีสดสด ดอกกระเจียว
เจียวแดง
เจียวแดง
ปลูกอยู่นี่เอง เด้ เริ่มบานแล้วดอก
เริ่ม ได้ชุดเก่าชุดแรกแซ่บ
มันยังบ่ได้ฝนมันบ่หืน มันสิหวาน เดี๋ยวจะไปทำเมนูสู่พี่น้องกินมื้อนี้ค่ะ ได้จักดอกก็ไปทำเมนู ไปย่างเลาะ ตอนเช้าๆ บ่อยากถ่ายยาวๆดอก รำคาญ อยากไล่เสียงใบไม้ สาวติ๊กเองก็ยังคุกเคียกคุกเคียก
มันยังบ่กรอบแฮงเด้นี่ อากาศมันนั่นเลย
ถ้าเฮามาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแฮงกรอบกว่านี้เนาะ ลั่นเลย นี่ว่ายังเช้านี่ค่ะ นี่เสียง ไป เจอก็ค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้า อุ้ย ดอกนี่ อยากได้แบบนี้แหละ
เดี๋ยวนี้
ดอกอ้วนมาก
แบบนี้แหละสวย
แซ่บ ดอกแบบนี้หวาน ดอกพอดีแซ่บอันนี้ก็ได้
สีสดขนาดเลยเนาะ สวยๆ กำลังออกแบบนี้
อุ้ย อ้วนขนาดดอก สวยมาก
ดอกแบบนี้แซ่บ
ดอกอ้วนๆอีกแล้ว อิตะปุอยู่ หนึ่งดอกตรงนี้ เห็นปะ เห็นไหม มันลี่อยู่ ได้ปะ ดอกอ้วนๆเนาะๆ
อ้วน
มันยังบ่ได้ฝนแบบนี้ ข้อดีของมันคือมันบ่แยะ
ดินมันทรายมันบ่เข้าไปในดอกเนาะ
ถ้าฝนตกเลยมันสิกระเด็นขึ้นมา ต้องล้างดีๆแบบนะ กลีบดอกเพิ่นสิมีทรายมันสิแยะ แต่แบบนี้ค่ะ ล้างน้ำสองน้ำก็สะอาด ไปเลาะโตะ มีแต่ใบตองกุงหรือใบตองตึงนี่นี่ ต้องเบิ่งดีๆ แต่บ่ซั่นมันบ่ค่อยแนมเห็น มันฮกขึ้นนี่แหละ เจอยัง
ยัง
เจอยัง
ยัง
เจอยัง
ไหน
เอา เอา เอา
ยังไม่เห็นเลย
เอา อีหลีนี่ พี่น้องเอาความจริงเด้อ ตั้งแต่เก็บมาเนี่ย บ่าวเคนยังบ่เจอจักดอกอยู่
นี่ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว
อันนี้
นี่
สาวติ๊กเจอแล้วก็เอิ้นบ่าวเคนมาเก็บ
โอ้ย ขาวอ้วนเลย
คือคนเจอเลย เจอนำหมู่จักดอกแน่ ก็มันคือบ่เจอ
บ่รู้เหมือนกัน
สาวติ๊กจะแบ่งเนาะ บ่าวเคนย่างตรงนี้เด้อ สาวติ๊กย่างโซนนี้เด้อ ก็บ่ห่างกันมาก บ่าวเคนยังบ่เจอเลยนี่ มีแต่สาวติ๊กเจออยู่คนเดียว
ใช่ บ่เห็นจัก
สาวติ๊กก็เว้าให้บ่าวเคนเลยเด้ กดดันเลย เอ้า ก็เจอนำหมู่เนี่ยแม่ซั่นดอก มีแต่สาวติ๊กเจอผู้เดียวเด้นี่ ก็ยังบ่เจอพี่น้อง
บ่เจอ
จนสิพาย้ายดอนละพุ้น รถเฮาจอดอยู่นี่ ฮะ
แสบตาเบิดเลย
<laughs> ยิ่งกดดันยิ่งบ่เจอไปแน่ ให้เจอนำหมู่นี่เด้อ มาแล้ว มาแล้ว สาวติ๊กเจออีกแล้วก็เอิ้นเลย นี่ดิ สองดอก นี่ เปิด ใส่กัน อุ้ย สาม
นี่ดิ ดอกใหญ่
เออ เอาเปิด เปิด เปิด เปิดสวยๆ เลย ดิ
จุ่มเลย
เออ เป็นจุ่มเลย
อุ๊ย อุ๊ย หนามก็มี
ระวัง ระวัง หนามไอ้ อิหยังบุนี่ ต้นตะลุมพุกบ่ ต้นหยัง
อยู่เป็นหมู่เลยจ้า
เอาไม้ออกให้เบิด จะได้ภาพสวยๆ นี่ดอกมันสวยเนาะ แค่ปล่อยหน่อยนี่ บังกล้อง นี่สาวติ๊กได้ดอกคือดอกแรกนี่ อ่อนๆ นี่ อ่ะ ถอนเลยจ้า
ถอนดอก
ถอนเลย
นี่ หนาม ดอกเพิ่นบ่ได้
พุดเลย ดอกนี้แหละ อ้วนๆ เลยนี่
ถอนได้ก็ได้ดอก
ได้
ก็
นี่ดอกแบบนี้เนาะ
สาม แซ่บ ดอก
จุ่มนี่สาม เจอนำหมู่หรือยัง
ยัง
บ่าวเคนเห็นหั่น บ่าวเคนพยายามเอาไอ้เขี่ยๆ เบิ่งเด้อ บางทีมันก็ฮุก เฮาก็แนมบ่เห็น นี่ค่ะ สาวติ๊กเขี่ยได้นี่ค่ะ สาวติ๊กก็เจอ
เขี่ยทุกกอที่มีใบเพิ่นนั่นแหละ
บ่ ที่มีใบแห้งๆ แบบนี้ค่ะ แต่มันเฮายังบ่เจอเนาะ
บ่เจออยู่
อะไรเนี่ย
บ่ได้กินดอก
เออ บ่ต้องกินเด้อ บ่ได้จักดอกก็บ่ต้องกินเด้อ
บ่กินนำหมู่ดอก
เออ สาวติ๊กก็เจอเอา เจอเอา เจอเอาแล้วก็กดดันบ่าวเคนเลย เอ้า เจอนำหมู่นะแม่ ก็บ่เจอเนาะ นี่แหละ เปิดเบิ่งแบบนี้เลย เออ เปิดเบิ่งโลด ใส่รองเท้าบูทเลย บ่เจอ ไปเลาะต่อ ต้อง บ่าวเคนต้องได้เจอมั่งแล้วนะ อ่อนๆ
สวย
อยากได้รุ่นนี้คู่ดอกเด้เนาะ
สวยได้เลย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอน้ำหมูแล้ว
เอ็นดู
นาน นี่สาวติ๊กเจอไหม
ดอกรุ่นไหนมาเบิ้ง ดอกแรกของบ่าวเคน สาวติ๊กได้บัก 10 ดอก 20 ดอกเลย โอ้ ดอกกำลังงามเลย
ดอกเดียว
บ่เฒ่าบ่อ่อน
เออ
จ่อยคือคนเจอเลย
หาตั้งนานโอ้
ดอกแรก
ดอกแรกเลยแหละ
นี่
ที่เหลือเป็นของสาวติ๊กเด้อที่เก็บมา ติ๊กเรียบเบิดเลย
ตาน้อยๆ หั่นเนาะ เล็งจนปวดตาแล้วแม่แน่
เปิดแล้วเปิดอีก เปิดแล้วเปิดอีก ไม่เจ
อย่างไงก็บ่เจอแม่แน่ เจอแล้วหนึ่งดอก อย่าบอกนะว่าสิเจอดอกเดียวนี่ โทรให้สาวติ๊กบ่เว้าให้ โอเคนวะ เจอนำเพิ่นดอกเดียวนี่บ่ มันยังออกบ่หลายพี่น้องจ๋า แต่ด้วยความที่ว่ายังออกบ่หลาย สาวติ๊กผัดจังหน่อยเจอ จังหน่อยเจอหั้นนะ แต่บ่าวเคนหันย่างแนวใดก็บ่เจอ สาวติ๊กเลือกให้มุมที่แบบว่ามันเป็นตาออกหลายๆ ให้บ่าวเคน บ่าวเคนไปทางพุ้น สาวติ๊กสิไปทางพี้ บ่อนแปนให้บ่าวเคนไป ก็ยังบ่เจอ มันบ่ออกให้บ่าวเคนได้เก็บอีหลี ได้เจออีหลี เก็บให้ได้เก็บอยู่ ไปเลาะต่อ นี่ฮอดรถแล้วจ้ะ ถ้าแถวนี้บ่มี สาวติ๊กสิพาบ่าวเคนไปอีกดอนนึง ว่าสิพากันย้ายดอนไปหาเก็บดอกกระเจียว แต่ระหว่างทาง เจอต้นมะม่วงหิมพานต์หล่น ก็เลยสิเก็บเอาเม็ดเพิ่นเมือขั่วจ้ะ นี่สุกหล่นเต็มต้นเลยพี่น้องจ๋า สีน่ากินมาก บ่าวเคนชิมละหวาน
หวานอยู่
แต่บ่กล้ากินหลาย ย่านคันคอ
นี่
ป๊าดพี่น้อง เก็บเมือขั่วบัดนี้ เก็บเอาแต่อันนี้เพิ่นนี่จ้ะ เพิ่นว่าหยังนะ เม็ด
เม็ดเพิ่นหั่นแหละ
นี่นี่นี่
เด็ดเอาแต่เม็ดนี่นะ
นะ หล่นเต็มพื้นเลย
ผมเพิ่นไปคั่วแล้วความเพลงเอาสลัดอะ
แม่น นี่ พี่น้อง พุ่นนะ อันนี้มันยังบ่หล่น มันยังบ่แก่เนาะ
ใช่
ต้องรอให้มันแก่ก่อน
ปีนี้ดกนะ
ดกขนาดเลยพุ้น พุ้น โอ้ ดกเต็มต้นเลยจ้ะ นี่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  มันยังน้อย ตัวหล่นก็หล่น ตัวยังบ่แก่ก็มี นี่จ้ะ พุ้น เต็มต้นเลย หากบ่มียอดเนาะ
บ่มียอดหมดยามแล้ว
ถ้ามียอดเอาไปกินกับคั่วกลิ้ง แซ่บแซ่บ นี่ เอา เดี๋ยวซอยกันเก็บก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเลาะดอกกระเจียวต่อ เจอแน่ดอนนี่บ่าวเคน
ยังบ่เห็นเลย
เนาะ ยังบ่เห็น เห็นแต่ต้นเพิ่นนี่แหละจ้ะ นี่เด้ ต้นเพิ่นนี่แบบนี้
หลายอยู่
นี่คือแบบนี้ แสดงว่าดอนนี่ยังบ่ออก เฮาก็ได้พออยากพอกินอยู่นะ ถ้าบ่ได้เพิ่มเฮาก็เมือเฮ็ดเมนูกินเนาะ
แม่น อยู่บนนอกทางต้นจิกทางพี่แหละ
ไป ได้จักดอกสรุปแล้วมื้อนี้เฮา
หลายอยู่นะ
นับดู
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
โอ้ หลายขึ้น
หลายอยู่ ขึ้น เพิ่ม
พอได้กิน พอได้กิน ได้หลายๆ อยากเก็บไปฝากแม่ทองอยู่ แล้วก็ฝากป้าตุ๋มเนาะ
ออกอยู่ป่าเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกอยู่ป่าเดียว
เนี่ย ก่อนที่สิเอาไปทำเมนูอันดับแรกคือบ้านสาวติ๊กเด้อ บ้านพี่น้องสิเฮ็ดคือกันหรือบ่ มาแกะกีบดอกเพิ่นออกจ้ะ
แกะแบบนี้
มันแข็งพี่น้อง บ้านสาวติ๊กบ่กินเด้อ เพิ่นสิแกะออกแบบนี้
ครับ ล้างทำความสะอาดง่ายนำ
แม่น
บางเทื่อมีทรายมีหยังเนาะ
แม่น
มันก็สิแกะแบบนี้
แกะออกแบบนี้เด้ โอ้ย กล้องบ่โฟกัส เห็นแต่มือดำๆ บ่าวเคน มือคนเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ แกะยาก ดอกเขา
แกะดอกอื่นดู
มันเหี่ยวแล้ว มันอันนั้นพอ นี่เด้ มันจะมีทรายมีหยังอยู่ข้างในดอกแบบนี้ เพิ่นก็สิแกะไว้ มีทั้งหมด นี่ดอกแบบนี้ก็แกะน้อยเดียวแต่ว่า เนาะ
บ่แกะก็ได้ อ่อนแฮงแบบนี้
แกะแค่กาบมันออกก็ได้เลย นี่
ดอกน้อยๆ ก็บ่ต้องแกะ แต่แบบนี้ต้องแกะ ฉีกออก ฉีกออกนั่นแหละ เออ นั่นแหละ
ถ้าว่าเพิ่นออกหลายๆ เฮาสิเลือกเอาดอกประมาณนี้แหละ ถ้าดอกออกแบบนี้ บ่เอา ตอนนี้มันบ่มี
เลือกบ่ได้
<laughs> มันเลือกบ่ได้
เดี๋ยวสิไปเอาแปดเก้าดอกที่ได้มื้อนั้นมาใส่กัน ยังแช่ตู้อยู่เลย
แม่น เอาไปละ รอไว้กินแบบนี้แหละ ได้หลายมันยังแซ่บ
อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคน
เมนู
ปอกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสาวติ๊กสิไปเฮ็ดเมนูมากินกับดอกกระเจียวกับบัดนี้
หาป่นหาเจียวเด้อ
ลวกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่หน้าตา
เจียว
เป็นอึมครึมบ้านสาวติ๊กหนาว นี่ น้ำพริกกะปิ ไข่เจียว ปลาทอด ปลาแห้ง แล้วก็
หยุดเลย
ดอกกระเจียว แจ่วกะปิสาวติ๊กใส่หมากม่วงนำจ้ะ หมากนาวแล้วก็หมากม่วงนำ มันจะมีชิ้นของมะม่วง นี่อยู่นำ มาเด้อ ได้จักดอก
แค่ดอกเดียวละ
กินดอกเดียวเด้อ
แค่ดอกเดียวอีก บ่ได้เมื่อเจอ หวานปะ
อื้อหือ
แซ่บเลยนะ
หวานหอมเหรอ
เดี๋ยว
อย่าหยอกกันอยู่ขากล้อง ไปเลย ไป
เรียกกับแมว
ข้าวเกรียบ เลือกกินดอกอ่อนๆ นี่แบบนี้
แซ่บ
แซ่บ ไข่เจียวชะอม น้ำพริกกะปิ ดอกกระเจียว ลวก สาวติ๊กลวกเอา
ลวกเอา ม่วงน้อย
ฝานใส่น้ำมันแล้วออกส้มๆ เนาะ
ดีแซ่บเลย ตามธรรมชาติ ตามฤดูกาล
หวานหอม เป็นสมุนไพรพร้อม ปลายมันนี่อยากนะ เด็ดออก
หมดเลย ม่วนหมดเลย <laughs> ดอกกระเจียวป่ามันนะ กลิ่นเพิ่นสิแฮงกว่ากระเจียวบ้านกระเจียวหวานที่เพิ่นเอามาปลูกเนาะ
แม่น
อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ
มันกระเจียวหวานเนี่ยนะ
แต่มันกินดอกกระเจียวบ่ได้กลิ่นดอกกระเจียวมันก็ยังไงยังไงอยู่อะไรเนาะ
แม่น
มันสิบ่ค่อยได้กลิ่นเด้ดอกกระเจียวที่เพิ่นขายครับ แต่ธรรมชาติแบบนี้เนาะ โอ้โห กลิ่นขึ้นจมูกขึ้นดังเลยแหละ
ก็บ่แฮงแล้วล่ะ ก็ต้องหอม
ๆ ของเคนมักแบบนี้แหละ หอมๆ ขึ้นดังดี
อร่อย ปลาแดดเดียว
กรอบ
แจ่วกะปิกับยำถึกตอนมะม่วงนี่แซ่บ
พอดีเลย
มันเข้ากันกับดอกกระเจียวเลย
เสียดายแต่ออกยังบ่หลายปานใด หลายนี่ โอ้ ไว้
สองดอก
หลายเมนู แซ่บ
มันแข็ง ถ้าดอกแบบนี้มันอ่อนแบบนี้ กินได้เบิดเลย
ป่นปลา ป่นกบ ป่นเขียดนะ
มันอ่อนให้บ่าวเคน เพราะว่าสาวติ๊กรักบ่าวเคน กินผักก็เยอะนะ
แซ่บ
มือใหม่เลยบุปผาหน่อไม้เด้อ
<laughs>
พักก่อนมื้อนี้ เสียงสังกะสีลั่นนึกว่าฝน ตกให้แน่ บ้านพี่น้องบ่ได้ฝนตกไล่ฝนมาให้แน่
<laughs> มันเค็มตกเลย
เห็ดหอนผักหญ้าข่าขิงมันก็จะได้ขึ้น หน่อมงหน่อไม้ก็ได้
มันอยากออกเต็มที่แต่แม่นหยังก็ได้ไปหามัน
มันหัก
บ่ได้ฝนได้น้ำเนาะ
แม่น มันติดแล้งตรงนี้แหละ
ใช่ ถ้ามันได้เนี่ย โอ้ย เก็บสนุก เก็บมันมือแน่เลยปีนี้เป็นตาหลายเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดก็ได้ แม่นหยังก็ได้เนาะ
แม่น
อ่ะ กินอ้างพี่น้องสำนี้แหละ พาพี่น้องไปเก็บดอกกระเจียวเช้านี้พอได้กินจ้า
ครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ต่อความแซ่บ